เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น แนวทางรวมหวยซองปกเขียว 1 เมษายน 2567 ครับนำมาฝาก ใบแรกครับดูใบปกกันนะครับ ใบนี้ในตารางนะครับก็จะให้ชุด 4 7 8 2 9 และ 6 ครับ ต่อไปเป็นดีสุดยอดนะครับ เหนือใต้ให้เด่น 2 2 1 2 6 แล้วก็ 28 สายฟ้าผ่า เด่น 7 เหนือเด่นใต้ 0 นะครับ 72 76 73 79 02 04 06 แล้วก็ 09 นะครับ รวมไปถึง 172 473 แล้วก็ 976 มาด้วยนะครับ ใบต่อไปครับ ใบนี้จะเป็นเซียนเลขนะครับ เด่นเหนือเด่น 2 23 29 เด่นใต้เด่น 6 16 56 เสือตกถังนะครับ เด่นใต้เด่นล่างครับ 62 63 แล้วก็ 69 มานะครับ ใบต่อไปครับเป็นดอกรัก 24 นะครับ ให้เด่นเหนือเด่น 6 ครับ 61 65 69 เด่นใต้เด่น 8 82 84 89 โล่รางวัลครับ เด่นเหนือเด่น 9 91 95 495 เด่นใต้เด่น 3 93 13 และก็ 43 มานะครับ ใบต่อไปครับเป็นแนวทางของเลขเฉียบขาดนะครับซอง VIP ให้เด่น 5 ครับ 52 54 59 254 859 มาวิ่งเด่นเหนือเด่น 3 ครับ 23 93 193 เด่นใต้เด่น 7 76 และ 79 ครับ ใบต่อไปเป็นแนวทางของเลขเข้าตานะครับ เด่นเหนือเด่น 6 ครับ 62 64 69 สายน้ำนำโชคนะครับ เด่นเหนือเด่น 9 92 94 96 เด่นใต้ให้ 27 เด่นใต้ให้เด่น 7 นะครับ 27 47 และก็ 97 มานะครับ ใบต่อไปนะครับเป็นเบอร์ชัวร์จริงครับ เด่นเหนือเด่น 2 2 4 2 8 เด่นใต้เด่น 3 1 3 9 3 เลขแม่นบนนะครับ เด่น 9 9 0 9 5 9 7 2 9 0 4 9 5 และ 097 มาครับ ใบต่อไปครับ ใบนี้จะเป็นของหวยรัฐนะครับ ให้เด่น 2 กับเด่น 6 เด่นจะเป็นเด่น 2 ครับเซียนฟันธงเด่นเหนือเด่น 2 1 2 3 2 4 2 8 2 0 1 2 6 3 2 4 8 2 เด่นใต้เด่น 9 0 9 1 9 3 9 และก็ 79 ครับ ใบต่อไปครับใบนี้จะเป็น 4 3 สมัยนะครับให้เด่น 9 6 2 1 5 9 6 2 1 2 6 9 1 9 6 เลขมงคลชัยครับเด่นเหนือให้ 3 กับ 9 มานะครับ 9 1 9 4 9 8 เด่นใต้ให้ 2 กับ 9 2 4 2 6 และก็ 29 ครับ ใบต่อไปครับเป็นของคนชี้โชคเด่นเหนือเด่น 5 5 1 5 3 5 9 2 5 3 0 5 9 เด่นใต้เด่น 4 ครับ 4 0 4 6 7 0 7 6 กระต่ายทองเด่นเหนือเด่น 4 ครับ 4 6 4 0 3 4 9 เด่นใต้เด่น 6 6 3 และก็ 65 ใบต่อไปครับใบนี้เป็นของหมูเซียนนะครับเด่น 2 ครับ 2 2 2 3 2 4 2 5 2 8 และ 20 ด่วน 99 รับนะครับให้เด่นเหนือเด่น 6 ครับ 6 1 6 5 6 4 และก็ 67 มาครับ ใบต่อไปครับใบนี้เป็นของเลขแม่นบนนะครับให้เด่น 6 6 2 6 5 6 9 1 6 2 7 6 9 เลขแม่นล่างให้เด่น 8 8 2 8 4 8 6 ชุดเฉียบขาดครับเด่นเหนือ 2 เด่นใต้ 2 นะครับ 2 0 2 4 2 9 2 3 2 6 และก็ 29 นะครับ 524 และก็ 329 ครับ ใบต่อไปครับเป็นเลขแม่นล่างนะครับให้เด่น 9 1 9 2 9 4 9 6 9 เลขรับ108นะครับให้เด่นเหนือเด่น 8 5 8 9 8 2 8 3 8 9 เด่นใต้เด่น 7 ครับ 2 7 5 7 และก็ 97 ใบต่อไปครับใบนี้เป็นของร่วมด้วย 5 อาจารย์นะครับเด่นเหนือเด่น 6 6 3 6 9 7 6 9 เด่นใต้เด่น 0 2 0 9 0 ชัยศิลป์มหาชนนะครับเด่นเหนือเด่น 7 2 7 6 7 9 7 3 2 7 และ 167 มาครับ ใบต่อไปนะครับใบนี้เป็นปักหลัก 10 ล่างครับงวดประจำวันที่ 1 เมษายนให้เด่น 2 เด่น 4 และก็เด่น 9 ปอช้างแก้วครับเด่นเหนือเด่น 9 1 9 4 9 6 9 4 1 9 7 6 9 เด่นใต้เด่นล่างนะครับเด่น 5 5 2 5 4 และ 56 ครับ ใบต่อไปครับเป็นโชครวยนะครับเหนือใต้ให้เด่น 7 7 2 7 6 นายดำครับเด่นเหนือเด่น 3 3 2 3 5 3 6 1 3 2 9 3 6 เด่นใต้เด่น 4 ครับ 4 2 4 6 และ 49 มา ใบต่อไปครับใบนี้เป็นซูเปอร์แมนนะครับให้เด่นเหนือเด่น 4 4 1 4 6 7 4 6 เด่นใต้เด่น 2 ครับ 2 3 และ 2 9 ส่วนใบนี้มาแน่ๆนะครับให้ ข้อมูลเด่นใต้นะครับเด่น 2 กับเด่น 6 0 2 3 2 9 2 เด่นจะเป็น 92 ครับ ต่อไปเป็นขวัญใจคนยากนะครับเด่นเหนือเด่น 2 2 0 2 2 2 5 2 7 1 2 7 9 2 0 เด่นใต้เด่น 4 ครับ 0 4 5 4 2 4 9 4 เพชรสิงห์ครับปักหลัก 10 บนเด่น 2 เด่น 3 เด่น 9 เด่นจะเป็นเด่น 2 นะครับ 2 3 และก็ 2 6 ครับ ใบต่อไปครับใบนี้เป็นของรวยเลขเงินล้านนะครับชุดเดียวเด่นเหนือครับเด่น 9 9 4 5 9 4 ยอดมหาเฮงครับให้เด่นเหนือเด่น 2 กับเด่น 9 0 9 2 9 5 9 เด่นใต้เด่น 0 กับ 8 ครับ 02 04 และ 09 ใบต่อไปครับใบนี้เป็นของซุปเปอร์เฮงเฮงนะครับเด่นเหนือเด่น 9 3 9 5 9 0 3 9 4 5 9 เด่นใต้เด่น 6 6 2 6 5 เพชรแท้ครับเด่นเหนือเด่น 1 1 2 1 9 8 1 9 เด่นใต้เด่น 5 5 6 และก็ 59 ครับ ใบต่อไปครับเป็นของขวัญใจนักเสี่ยงนะครับให้เด่นเหนือ 3 กับ 9 เด่นจะเป็นเด่น 9 ครับ 0 9 1 9 4 9 เด่นใต้เด่น 5 5 1 5 4 และก็ 59 ยอดชายนะครับ ให้เด่นเหนือเด่น 6 2 6 9 6 1 2 6 เด่นใต้เด่น 9 3 9 และก็ 79 มาครับ ต่อไปครับเป็นเลขเศรษฐีเด่น 9 มานะครับเหนือใต้ 92 93 และก็ 98 ยอดแม่นครับเด่นเหนือให้ 2 กับ 9 1 2 3 2 6 9 8 6 9 6 1 2 เด่นใต้เด่น 3 กับ 9 9 2 9 3 และก็ 97 มาครับ ใบต่อไปครับใบนี้เป็นของสามชานะครับเด่นเหนือเด่น 2 กับ 6 2 1 2 3 2 8 9 2 1 6 2 8 เด่นใต้เด่น 3 กับเด่น 9 2 3 6 3 9 3 ซับในซองเด่นเหนือเด่น 2 นะครับ 2 4 2 9 5 2 4 8 2 9 เด่นใต้เด่น 9 9 3 และก็ 96 ครับ ใบต่อไปเป็นของมั่นใจอีกแล้วนะครับเด่นเหนือเด่น 6 6 1 6 3 6 7 4 6 3 0 6 1 เด่นใต้เด่น 9 9 2 9 7 จอมขมังเวทครับเด่นเหนือเด่น 3 3 2 3 4 3 9 2 3 9 เด่นใต้เด่น 8 ครับ 8 2 8 3 และก็ 8 9 มานะครับ ใบต่อไปครับใบนี้เป็นของซอง VIP เลขเฉียบขาดล่างนะครับเด่นใต้เด่นล่างเด่น 6 6 4 6 9 สั่งรุยเด่นเหนือเด่น 2 2 1 2 3 2 9 6 2 3 8 2 1 เด่นใต้เด่น 5 5 1 5 6 และก็ 59 ครับ ไปต่อไปครับใบนี้เป็นของเซียนเก่งนะครับเด่นเหนือเด่น2กับ9 2 1 2 6 9 1 9 6เด่นใต้เด่น0กับ9ครับ03 06 93 96ไปต่อไปครับ8อาจารย์ดังเด่นเหนือเด่น3เด่นใต้เด่น8 1 3 9 3 1 3 9 8 2และก็86นะครับ ไปต่อไปครับเป็นตูมตูมนะครับเด่นเหนือเด่น2 2 1 2 4 2 8 7 2 1 5 2 4เด่นใต้เด่น9ครับ3 9 4 9 6 9รวยระเบิดเด่นเหนือเด่น5นะครับ53 59 4 59เด่นใต้เด่น0 0 2และก็06มาครับ ใบต่อไปนะครับใบนี้เป็นของตีทรงพลังนะครับเด่นเหนือเด่น2กับ9เด่นจะเป็นเด่น9มั่นใจอีกแล้วครับ ให้เด่น9เหนือนะครับ99 29 79 3 2 9เด่นใต้เด่นล่างนะครับให้เด่น8 2 8 2และก็86มาครับ ใบต่อไปเป็นหวยแก้วนะครับใบนี้ให้เด่นเหนือเด่น9ครับ93 98 298เด่นใต้เด่น2 2 1 2 9เต่าทองครับให้6 2 3 7 2และก็76มาครับ ไปดูใบต่อไปนะครับใบนี้เป็นของซองแชมป์นะครับเด่นเหนือเด่น7 7 2 7 4 7 6หลัก10บนครับให้2 3 6 7และ8เด่น2กับเด่น6ครับ ไปดูใบต่อไปนะครับ ใบนี้เป็นของดาบธานีนะครับเด่นเหนือเด่น4 4 2 4 9เด่นใต้เด่น0 2 0 9 0ชัวล่างนะครับเด่นใต้เด่นล่างให้เด่น1 1 2 1 3 1 6และ19ครับ ไปต่อไปครับเป็นวัดดวงบนนะครับเด่นเหนือเด่น5 5 2 5 9 8 5 9พระเอกตัวจริงครับเด่นเหนือเด่น1 7 1 2 4 1 9 1 2 1 6 1 9เด่นใต้เด่น9 9 2ขออภัยครับ93 95และก็97ทวีลาภผล บนนะครับเด่นเหนือเด่น9ครับ94 98 394เด่นใต้เด่น1กับ7 1 2 1 6 7 2 7 6เด่น ต่อไปเป็นขมังเวทนะครับเด่นเหนือเด่น2เด่น4เด่น9 2 1 2 6 9 1 9 6เด่นใต้เด่น1เด่น3 3 2 3 6 9 2 9 6นะครับเซียนเจ้ามือเด่นเหนือเด่น9ครับ8 6 9 3 9 6 9เด่นใต้เด่น1 1 2และก็19 อาดารัมธนากรนะครับให้เด่น 2 เด่น 3 เด่น 7 2 3 2 6 7 2 7 6 3 1 3 9 3 7 2 1 2 6 8 3 9 ไปต่อไปนะครับใบนี้เป็นของเติมฝันครับเด่นเหนือเด่น 2 กับ 7 เด่นใต้เด่น 9 กับ 0 ครับสวรรค์บันดาลนะครับเด่นเหนือเด่น 6 6 2 6 3 และก็ 6 9เด่นใต้เด่น 9 นะครับ 93 และก็ 96 มาครับ